Welcome back AK Auto Review วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อกันมากนัก แต่มันคือเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญต่อกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่น และได้รับฉายาว่าเป็น Mini F-16 หรือ F-16 ที่ถูกพัฒนาใหม่ให้เหมาะกับความต้องการเฉพาะของญี่ปุ่น เครื่องบินลำนี้ก็คือ Mitsubishi F2 Fighter Jet ซึ่งถือเป็นโครงการร่วมกันระหว่างบริษัท Mitsubishi Heavy Industry ของญี่ปุ่นและ Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกา F2 ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าอย่าง F1 และเพื่อเพิ่มศักยภาพในการป้องกันน่านฟ้าของญี่ปุ่นที่มีพื้นที่เป็นเกาะและมีเขตเศรษฐกิจจำเพาะกว้างขวาง มันเป็นเครื่องบินขับไล่ที่เน้นความสามารถรอบด้าน ทั้งการสู้รบอากาศสู่อากาศและโจมตีภาคพื้นดิน โดยโครงสร้างหลักนั้นอ้างอิงจาก F-16 Fighting Falcon แต่ถูกขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นปีกกว้างขึ้นระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ก็ถูกพัฒนาใหม่ให้ทันสมัยกว่า ในด้านสมรรถนะ F2 สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่แมค 2 หรือประมาณ 2,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินปฏิบัติการประมาณ 830 กิโลเมตร และสามารถบินไกลได้ถึงราว 4,000 กิโลเมตร หากเติมเชื้อเพลิงเต็มพิกัด น้ำหนักบรรทุกอาวุธสูงสุดประมาณ 8,000 กิโลกรัม เครื่องยนต์ที่ใช้คือ General Electric F110 GE129 แบบเดียวกับที่ใช้ใน F16C D แต่ญี่ปุ่นผลิตในประเทศภายใต้ลิขสิทธิ์ โดยให้แรงขับประมาณ 29,000 ปอนด์ ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับเครื่องบินขนาดนี้ จุดแข็งสำคัญของ F2 คือเรดาร์ J APG-1 ที่พัฒนาโดย Mitsubishi Electric ซึ่งเป็นเรดาร์ AESA รุ่นแรกๆของโลกสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน มีความแม่นยำสูงและป้องกันการรบกวนสัญญาณได้ดี ซึ่งถือว่าทันสมัยมากในยุค 90s และยังคงใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในปัจจุบัน สำหรับอาวุธ F2 สามารถติดตั้งได้หลากหลายเช่น AIM-7 Sparrow AIM-9 Sidewinder AIM-120 AMRAAM สำหรับการรบกลางอากาศ และยังรองรับจรวดต่อต้านเรือ Type 80 และ Type 93 ที่ผลิตในญี่ปุ่นรวมไปถึงระเบิดนำวิถี JDAM และ GBU-12 Paveway II นั่นหมายความว่า F2 ไม่ได้ถูกออกแบบมาแค่สู้รบกลางอากาศ แต่ยังสามารถใช้ปฏิบัติการโจมตีเรือและเป้าหมายภาคพื้นดินได้อีกด้วย ถ้าหากเปรียบเทียบกับเครื่องบินที่ไทยมีในปัจจุบัน เช่น F-16 หรือ JAS-39 Gripen F2 จะถือว่าอยู่กึ่งกลางระหว่าง 2 รุ่นนี้ในหลาย ๆ ด้านสมรรถนะการบินความเร็วและการบรรทุกอาวุธนั้นใกล้เคียง F-16 แต่ได้เปรียบตรงที่มีเรดาร์ AESA ล้ำสมัยและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการป้องกันน่านฟ้าของญี่ปุ่นโดยเฉพาะ เมื่อเทียบกับกริเพนที่ไทยมีอยู่ F2 อาจจะด้อยกว่าบางจุดในด้านความประหยัดเชื้อเพลิงและความคล่องตัวเชิงยุทธวิธี แต่เหนือกว่าด้านการบรรทุกอาวุธหนักและระยะทำการไกลกว่า ในแง่ประวัติการรบแม้ว่า F2 จะไม่เคยเข้าร่วมสงครามจริงเหมือน F-16 หรือ F-15 แต่ก็ถูกใช้ในการลาดตระเวนการซ้อมรบและการป้องกันน่านฟ้าญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่อง เป็นเสมือนกองกำลังหลักที่เสริมความแข็งแกร่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออก สิ่งที่หลายคนสนใจมากที่สุดคือเรื่องราคา เนื่องจาก F2 มีต้นทุนการพัฒนาที่สูงมากเพราะญี่ปุ่นเลือกที่จะออกแบบใหม่หลายส่วนแทนที่จะซื้อ F16 มาตรงมาตรงราคาต่อหนึ่งลำของ F2 อยู่ที่ประมาณ 120 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 4,400 ล้านบาทต่อหนึ่งลำ ซึ่งแพงกว่า F16 และใกล้เคียงกับ F-35 เลยทีเดียวทั้งที่สมรรถนะโดยรวมไม่ได้เหนือกว่ามากนัก ปัจจุบันญี่ปุ่นผลิต F2 ทั้งหมดประมาณ 98 ลำ และยังคงใช้งานอยู่จนกว่าจะถูกแทนที่ด้วย FX หรือ F3 รุ่นใหม่ในอนาคต หากประเทศไทยจะพิจารณาซื้อ F2 คำถามแรกก็คือ คุ้มค่าหรือไม่ เพราะราคาสูงกว่าที่ไทยคุ้นเคยในการจัดหาเครื่องบินขับไล่ เช่น F16 หรือกริเพนนอกจากนี้ F2 ผลิตขึ้นมาเฉพาะสำหรับญี่ปุ่น และสายการผลิตก็ปิดไปแล้วทำให้การจัดหาอาจต้องพึ่งพาการซ่อมบำรุงและอะไหล่จากญี่ปุ่นเกือบทั้งหมด ต้นทุนระยะยาวจึงอาจสูงกว่าการเลือกซื้อเครื่องบินที่ยังผลิตอยู่ในปัจจุบัน แต่ถ้ามองในด้านสมรรถนะหากไทยได้ F2 มาใช้งานจริง จะถือว่าเป็นก้าวกระโดดในด้านขีดความสามารถ เพราะเครื่องบินรุ่นนี้สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งป้องกันน่านฟ้าและโจมตีทางยุทธวิธี มีเรดาร์ AESA ที่ทันสมัยสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลาย และยังรองรับการโจมตีเรือรบ ซึ่งเหมาะสมกับภูมิศาสตร์ของไทยที่มีอ่าวไทยและทะเลอันดามัน อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือการเปรียบเทียบกับคู่แข่งในภูมิภาค เช่นเวียดนามที่มี Su-27 และ Su-30 หรือจีนที่มี J10 และ J20 หากไทยมี F2 แม้จะไม่สามารถเทียบชั้นกับ J20 ได้โดยตรงแต่ก็จะมีศักยภาพเพียงพอในการป้องกันตนเองและรักษาสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค หากพูดถึงภาพลักษณ์ F2 จะช่วยยกระดับความน่าเชื่อถือของกองทัพอากาศไทยได้เช่นเดียวกับ F-15 หรือ F-35 แม้มันอาจจะไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุด แต่ด้วยความเป็นโครงการร่วมญี่ปุ่นอเมริกา ก็ทำให้มั่นใจได้ว่าเทคโนโลยีและมาตรฐานอยู่ในระดับสูง อย่างไรก็ตามราคาที่สูงและความยากในการจัดหาอะไหล่คือข้อจำกัดใหญ่ที่สุด ถ้าไทยเลือกที่จะจัดหา F2 จริง ๆ อาจต้องใช้งบประมาณมหาศาล และยังต้องสร้างความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมการบินกับญี่ปุ่น เพื่อให้การซ่อมบำรุงเป็นไปได้ในระยะยาว ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นภาระงบประมาณมากกว่าผลประโยชน์ สรุปแล้ว F2 Fighter Jet คือเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะดีเยี่ยม ออกแบบมาสำหรับป้องกันน่านฟ้าเกาะญี่ปุ่นโดยเฉพาะ จุดเด่นคือเรดาร์ AESA ล้ำสมัยความสามารถบรรทุกอาวุธหนักและความหลากหลายในการใช้งานแต่ราคาสูงและการบำรุงรักษาซับซ้อนอาจไม่เหมาะสมกับงบประมาณของไทย หากถามว่าเหมาะกับกองทัพอากาศไทยหรือไม่ คำตอบคือมันมีศักยภาพแน่นอน แต่ความเป็นไปได้ทางการเงินและยุทธศาสตร์อาจไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ และนี่คือรีวิวแบบเจาะลึกของ F2 Fighter Jet ถ้าไทยเลือกใช้จริงจะเป็นอย่างไรบ้างหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของมัน หากชอบการรีวิวและการวิเคราะห์แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า